สวัสดีค่ะ มา challenge mode วันที่ สิบแปด เดือน สิบ สองห้าหกห้า กับเกม Plants versus. Zombie Hero ค่ะ วันนี้เราจะได้เล่นเป็นเห็ดนะคะ Nightcap ค่ะ skill ประจำตัวของ Nightcap ก็คือสร้างเห็ด สอง อันที่มี damage หนึ่งเลือด หนึ่ง ใน Random Lane ค่ะ skill ที่ สอง ตัวนี้เนี่ย เด้ง random ซอมบี้ขึ้นมือไป อันที่ สาม Storm Front นะคะ plant ทั้งหมดที่ลงเล่นไปแล้ว damage บวกหนึ่งเลือดบวกหนึ่งและ skill สุดท้าย Mushboom ค่ะ สร้างเห็ดนะคะที่มี damage หนึ่งเลือดหนึ่งนะคะ แล้วก็มี ulti hero สองด้วย แล้วก็ตอนสร้างนี่ก็จะสร้างสอง damage ใส่ซอมบี้ที่อยู่เลนนั้นด้วยนะคะ อ่ะ วันนี้ฝั่งศัตรูของเราจะมีตัว Trick or Treater ตัวนี้น่ากลัวมากเลย เพราะว่าตัวนี้ตอนเล่นครั้งแรกจะโผล่ในสถานะ Gravestone นะคะ เออ แล้วทุกครั้งที่ซอมบี้เล่น trick card ตัวนี้ก็จะสุ่มการ์ดนะคะ สุ่มการ์ดจะเป็นการ์ด treat นะคะ ก็จะมี สอง แบบก็คือ damage บวกหนึ่งเลือดบวกสามกับ damage บวกสามเลือดบวกหนึ่งค่ะ มูลค่าสมองก็จะไม่เท่ากัน อ่ะ วันนี้ไปเจอกับใครไปดูกัน Nightcap versus Lust Bolt ค่ะ เริ่มต้นมันก็ต้องเป็นตัวไอ้นั้นอยู่แล้วใช่ป่ะ เอ้ยทำไมการ์ดเยอะจังวะ <laughs> ทำไมการ์ดเยอะจัง น่าจะเป็นตัวไอ้ Trick or Treater นะคะ เดี๋ยวก่อน เรา เรายังไม่เล่น เรายังไม่เล่น โอเค ยัง ฉันยังไม่เล่น จนกว่าจะปูพื้นก่อน แป๊บหนึ่ง อ่ะ มันได้ มันได้การ์ดแล้วเห็นไหม คือดูจากของเราเนี่ย การ์ดของเราเนี่ย เราจะต้องปูพื้นให้ได้ก่อน แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง อ่ะมา อ่ะ ปูพื้นค่ะ ซอมบี้นะคะ damage บวกหนึ่งเลือดบวกสาม อันนี้คือการ์ดที่ได้มาจาก Trick or Treater นะคะ ซอมบี้ damage บวกสามเลือดบวกหนึ่ง โอ้ทำไมโหดจังปึ๊บ สร้าง อ่ะ สร้างเห็ดไหม ยังไม่สร้าง ยังไม่สร้าง เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยว เดี๋ยวไม่ต้องตามแผนเรา แป๊บหนึ่ง เรือทางนู้นเหลือยี่สิบ ทางเราเหลือเก้า เอาละ เราเริ่มจะโหดแล้วนะ ก่อนอื่นวางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ ตัวนี้เมื่อเราเล่น plant อะไรก็ตามนะคะ ตัวนี้จะสร้างหนึ่ง damage ให้กับซอมบี้ฮีโร่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราเล่น เราเล่นตัวนี้ก่อน เอ๊บ หนึ่ง จั่วการ์ดด้วย เออ แล้วเมื่อวางไว้ตรงพื้นนี้นะคะ มันก็เลยจั่วการ์ดได้ไงทุกคน อุ๊ย ดีว่ะ งั้นเราเล่นวางไว้ตรงนี้อีก อุ๊ย จั่วได้แค่อันเดียวเองอะ ปึ๊บ การ์ดเต็มมืออะทุกคน อันนี้ดีกว่า เพิ่ม เพิ่มเลือดก่อน เพิ่มเลือดทั้งหมดก่อน อ่ะ โอเค สร้าง โอ้โห มัน มันจะจัดการเลนนี้เลยทุกคน สร้างซอมบี้นะคะ ที่มี damage สองเลือดสาม เลนนี้ตายค่ะ มันเพิ่มเลือดให้ Trick or Treater อีก อืม ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันจะโหดแหละ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวฉันจะโหดแหละ แป๊บหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเราแปลงร่างกันดีกว่านะคะ เรามาแปลงร่างให้กับตัวละครของเราดีกว่า นี่ สร้างเห็ดก่อน แล้วก็เดี๋ยวใช้ตัวนี้นะคะ พายโคลนนะคะ ตัวนี้เนี่ยเมื่อแปลงเมื่อเล่นนะคะ ก็จะแปลงร่างพืชทั้งหมดให้เป็นพายโคลนค่ะ damage สามเลือดสาม โอเค ทางนู้นมันไม่มีสมองแล้วไง เราก็เลยกล้าเล่นตัวนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ ตายสักที ตายสักที อุ้ย สร้างหก damage นะคะ เล่นซอมบี้ตัวนี้นี่สร้างหก damage ทันที เดี๋ยวนะ ปูพื้นก่อน ฮึบ แล้วก็เพิ่มเลือดดีไหม มันจะจัดการพืชเราตัวนี้ปะเนี่ย จัดการนี่ตายเลยนะ โอเค มันไม่เล่น ไม่เล่นก็เป็นช่วงต่อนะคะ ต่อไป ได้การ์ดมาด้วย เป็นการ์ดกล้วยนะคะ สร้างสอง damage ให้กับซอมบี้ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว อ่า เดี๋ยวนะ อันนี้คือสร้างหนึ่ง damage ใช่ปะเดี๋ยว เดี๋ยวเราวางไว้ตรงนี้ก่อนได้ไหม ฮึบ สร้างหนึ่ง damage แล้วก็ อ่ะ แปลงร่างทุกตัวนะคะ อีกรอบหนึ่ง โอเค สร้างสาม damage ให้กับ <laughs> ให้กับฮีโร่แม่งเลย <laughs> โอเค มาดิ สร้างซอมบี้ในเลนนี้อ่ะ เราชนะแล้วใช่ไหม ชนะจากเลนนี้แล้วใช่ปะ มันก็แน่อยู่แล้ว นั่นแม่ง <laughs> ติด Wither Block ฮิวเลือดไปอีกหก โอ้โห ลัสโบนี่แบบว่า เจอทีไรนี่แม่งยื้อชีวิตจริงๆ โอเค ไม่เป็นไร รอบหน้า เจ้าจ้องต้องไต่ อ่ะ อันนี้วางไว้นะคะ ตัวนี้ถ้าเป็นสีม่วงๆนะคะ อย่างนี้จั่วการ์ดให้เราแน่เลย อ่ะ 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 ตัวนี้นะคะ ฆ่าไป เพราะว่าเราไม่รู้ว่าใน gravestone อาจจะมีตัวเด้งก็ได้นะ plant damage ลบสองค่ะ สุ่มการ์ดนะคะ กัดอิมซอมบี้กับกันทั่ว ต่อให้สุ่มตอนนี้ก็เล่นไม่ได้แล้วนะคะ เพราะนี่คือช่วงเช็คเชิญ ปั๊บ โอ้โห เลือดเหลือหนึ่งค่ะ อุ๊ย อุ๊ย ได้การ์ดเห็ด การ์ดนี้เป็นการ์ด Evolution ด้วย เราสามารถเล่นได้นะตอนนี้ เอ่อ วางไว้ตรงนี้ก่อน เผื่อมันจะสร้างเห็ดน่ะ ดีโชคดี ตัวนี้นะคะ เมื่อเจ็บ damage บวกสี่ค่ะ ทำลาย plant ที่มี damage ห้าขึ้นไป ชนะแล้วเนี่ย ชนะจากเลนเนี้ย เรียบร้อยค่ะ bye bye โอเค แล้วนี่ Challenge Mode นะคะ ประจำวันที่ สิบแปด เดือนสิบ สองห้าหกห้า ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมจ้า เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ บ๊ายบาย อ่ะ วันนี้วันสุดท้ายแล้วนี่